แน่นอนกลับมาครั้งนี้
อืมอร่อยมาก
เป็นไงเชื่อยังอ่ะ
ไอติมอร่อยมาก
เธอขายไอติมเดี๋ยวเธอก็รวยไอติมเธออร่อยมาก
อืม
<laughs> ตากลูกอย่างฮี่
เอออร่อยจริงพี่นกอร่อยจริง
ลูกใหญ่ๆ เมื่อกี้เจ๊น้องบอกว่าคนมาซื้อไอติมทีเอามาเป็นกะละมังเลย
ใช่ค่ะ เอาเหมือนแบบอาจารย์มาเอง เอากะละมังมาเอง เอาถ้วยมาเอง อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซื้อทุเรียนใส่ลงไป
ปรากฏว่า ไอติมเนี่ยเขาจะกินกับทุเรียน
อืม ทุเรียน
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
เพราะทุเรียนมันร้อนเป็นเมนูแรกคุณดูนะฮะเขาต้องใช้ลูกทุเรียนลูกใหญ่สุด
ใช่
อย่าง
อืม
ค่ะ
นี้เลยใช้ทุเรียนพันธุ์อะไรอ่ะ
หมอนทองค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นหมอนทอง
แต่ว่าเป็นแบบภูใหญ่ๆแบบนี้เลย
ใช่ค่ะหมอนทองอร่อยสุด ใช่ มีแล้วแต่ไซซ์ค่ะ เพราะว่าชั่ง ชั่งตามน้ำหนักทุเรียน
อ่า
อ๋อ
ก็คือ
ราคาจะไม่เท่ากันเลยค่ะ แตกต่างกัน ลูกค้าสามารถเลือกได้
ถ้าจะสั่งภูใหญ่ก็
ก็ช่างเอา
ชั่งก่อน
ใช่ค่ะใช้ชั่งก่อนใช่ค่ะ
ว่าราคาเท่าไหร่
อ๋อ
แล้วก็ข้าวเหนียวล่ะถ้าเกิดเป็นภูใหญ่
มาบวกข้าวเหนียวอีกทีหนึ่ง แล้วแต่ภูเล็กก็ สามสิบห้าสิบ แล้วแต่ค่ะ
โอ
อืม
แล้วแต่น้ำข้าวเหนียว
เคโอ้ราคาก็รับได้เนาะพี่นกเนาะ
แล้วก็ไอติมก็นับเป็นเอ่อสกู๊ป
ได้ค่ะได้ๆลูกละ สิบ บาท
ลูกละสิบบาทใส่
ค่ะ
อ๋อ
เพิ่มเข้าไป
แล้วอย่างเงี้ยเท่าไหร่
อย่างงี้ก็อยู่ที่ราว ๆ ประมาณ สี่ร้อย ค่ะ
สี่ร้อย
สี่
สี่ร้อย
โอ้
ร้อย
สี่ร้อยไอติมก็
คุ้ม
เออ
ลูกละ สิบ บาท ก็ใส่
คุ้ม
ไอติมก็
ลงไป
มาก
โปะไป
แล้วอย่างข้าวเหนียวนี้เท่าไหร่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวก็ประมาณ สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท ห้าสิบ บาทได้
อ่าก็สี่ร้อยห้า
อ่า
แต่มึงอิ่มแบบว่าอิ่มแบบว่าอิ่มทั้งวัน
สิบ แล้ว
สี่ร้อยนี่รวมข้าว
ใส่
สี่ร้อยนี่รวมหมดแล้ว
เหนียวแล้วนะคะ
อ๋อรวมแล้ว
ใช่
รวมข้าว
รวมข้าวเหนียว
ค่ะ
เหนียวรวมไอติ
แล้ว
โดยประมาณค่ะ
มแล้ว
รวมไอติมแล้วอ๋อ
ใช่ค่ะไอติมลูกละ สิบ บาทต่างหาก
อ๋อต่างหากโอ
อ๋
ใช่ใช่ค่ะ
เค
อ
นะฮะ
แต่ยำที่ไหนที่แบบไม่มีต่อให้ไปกิน after ยำไปกินโคตรยำอะนะ
อืม
อันนี้อร่อยสุด ฉันไม่เคยกินที่ไหนที่อร่อยเท่ากับเจน
อุ๊ย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เจ๊นกจริงๆ ก็เมื่อก่อนมันสั่งวันละกี่รอบอะ
ใช่ค่ะ หลายรอบมากเลยค่ะยำ
ยำมะม่วงหมด
ยำมะม่วงหนึ่งยำกระท้อนหนึ่ง
มะม่วง อืม
อืม
ไปกินมาทั่วประเทศไทยแล้ว
ใช่
อ่าฮะ
จริงโอ้โฮชื่นใจมากเลยค่ะ
ไม่อร่อยเท่าเจ๊นก
ชื่นใจมาก
เจ๊นกใส่ผงชูรสเหรอ
ๆ ต้องมี บ้าง
มี
หรือ
<laughs>
บ้าง
ใส่กัน
ต้องมีบ้าง
เจ๊นกบอกมีบ้าง
เจ๊บอกมีบ้าง
แต่มันอร่อยจริงๆมันใส่ผงชูรสปกติเป็นคนแพ้ผงชูรสจะตามแต่กินยังไม่รู้สึกเพราะอะไรรู้ไหมเขาเอามะนาวไปตัด
เออ อ่า ครับ อ๋อื
อ ม
เอาความเปรี้ยวเอาความมันแล้วก็ทุกอย่างเอาไปตัดได้แบบ ถูกใจมากอันนี้อร่อยแบบ
ครับผม
อืม
อย่างที่สอง
นะฮะ
อ่ะมาดู
ยำ ไปดูยำกระท้อน
นี่นี่
ดาดาไปเลยค่ะ
มานี่ค่ะ
นะฮะ
นี่
เพราะฉะนั้นแล้วที่ร้านของเจ๊นกก็จะมีอย่างยำมะม่วง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มียำส้มโอ
นี่นี่ ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับผมอย่างนี้ราคาจานเท่าไหร่
อันนั้นส้มโอทรงเครื่องค่ะ
เท่าไหร่ครับอย่างนี้
หนึ่งร้อยค่ะชุด
ร้อย
ร้อย
หนึ่ง
เดียว
ละร้อย
ร้อย
ยำมะม่วงก็ร้อยเดียว
ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็ข้าวเหนียวทุเรียน
นี่ไงกระท้อนชื่อดังเลย
ยำกระท้อนเป็นไงบ้าง
อันนี้กระท้อนทรงเครื่อง
กระท้อนทรงเครื่อง
เท่าไหร่ครับเจ๊
ค่ะ หนึ่งร้อยค่ะชุดละหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยเหมือนกัน
ค่ะ
มะม่วงมีแบบทั้งสับด้วยแล้วก็แบบทั้งฝานเป็นเป็นชิ้นด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นมะม่วงน้ำปลาหวานค่ะคุณ
อ๋
แล้วก็ราด
ค่ะ
อ
แบบอย่างนี้เลยหรือว่าแยก
อ่าราดก็ได้ไม่ราดก็ได้ ส่วนมากจะแยกค่ะ
อ๋อแยกให้
นอกจากลูกค้าจะทาน แล้วเราจะราดให้ได้
ค่ะ อืม
อ่าฮะแล้วก็สลัดเท่าไหร่อะเจ๊
สลัด
สละชุดละ หนึ่งร้อยบาทค่ะใช่
หนึ่งร้อยบาท
แล้วใส่เครื่องแน่นๆแบบนี้
เริ่มต้นหนึ่งร้อย
ใช่ค่ะ
อืมนี่ไงแล้ว
แล้วก็มีเป็นทำเป็นแบบว่า
เอาไปทำเองได้
เป็นกระปุกขายด้วย
ใช่ค่ะขายเป็นแบบกระท้อนเป็นโลแล้วอันนี้ส่งต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
อืม
อ๋
ค่ะ
อ่าฮะน้ำปลาหวานก็
น้ำเชื่อมก็
อ
มีแยกขายด้วย
ใช่ค่ะมีค่ะ
นะฮะกระปุกเท่าไหร่เจ๊ครับ
น้ำปลาหวานมีกระปุกเล็กห้าสิบใหญ่หนึ่งร้อยค่ะ
พี่น้อง โอเคชอบแบบไหนก็มาสั่งได้เลย
ใช่ค่ะใช่
อืม
นะฮะไอศครีมนี่ก็ตักราดไอ้ทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียนนี้ได้เลย
ใช่ตักโปะไปบนทุเรียนเลยค่ะแล้วก็โรยถั่วลงไป
โอ้โห
อ๋อ
อืม
ส่วนใหญ่ลูกค้า
เดี๋ยวนี้ส่งต่างจังหวัดด้วย
feedback ลูกค้าบอกว่าไงบ้างครับพี่น้องฮะ
ใช่ค่ะ
อร่อย
อร่อย
อร่อยนะ
อร่อยสิอร่อยมากนี่เป็นลูกค้าประจำ
เพราะฉันสั่งให้อีมอสสั่งมาดีเท่าไหร่อ่ะ
อ่าฮะ
อืมเอาไม่รู้ว่ามีแบบส่งอย่างนี้จะได้สั่งอย่างนี้ได้เลย
อร่อย ใช่แต่เจ๊ไม่ค่อยได้ตอบไงคะ
อ้าว
ก็เลย
แล้วถ้าเกิดว่าคนอยู่
นางตอบไม่ไหว
ทำ
ต่างจังหวัดแล้วอยากกินน่ะทำไงอะเจ๊
ทำคนเดียว ทำคนเดียวก็รอ รอเจ๊
ก็
ต้องรอ เจ๊ไม่มีแอดมินค่ะ
<laughs>
ก็คือรอรอก่อน
รอพี่น้องมาตอบเอง
ใช่ค่ะรอ
ต้องให้ เมื่อก่อนไอ้นุ้ยสุจิรามันจะมาซื้อให้เราเนาะไอ้นุ้ยเป็นลูกค้าประจำเนาะ
อ่า
ใช่ค่ะใช่ ถ้ามา
อืม
อ่าฮะ
โรงเรียนก็จะแวะมาหาเจ๊เรื่อย
แล้วถ้าไปหาพี่นกที่หน้าร้านเนี่ยไปที่ไหนอะ
อืม
ก็ไปอัดรายการเวิร์กพอยต์กันบ่อยๆแวะได้เลย
อ๋อใกล้ๆกันเหรอ
ใช่ค่ะ อยู่ในอยู่ในอำเภอเมืองอะค่ะ
อ่
ใช
ตรงสะ
่
า
พานข้ามแม่น้ำปทุมหนึ่งอะค่ะ
โอเคอยู่ที่ปทุมธานี
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับเบอร์โทรครับพี่นกครับ
ศูนย์แปดห้าค่ะ สี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งหนึ่งหกค่ะ
จะไปก็โทรเช็คก่อนเนาะ
ใช่โทรเช็คก่อนค่ะ อาจจะรับช้าหน่อยนะคะ เพราะเจ๊ก็ทำงานหน้าร้าน
<laughs>
แค่หน้าร้านก็รับไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
จริง
โอเค
บางทีน้อยๆไอ้หมอสั่งอย่างนี้ต้องรอสองสามวันเนาะ
เปิดปิดกี่โมงครับพี่นกอย่างเงี้ย
เปิดแปดโมงเช้าค่ะ ปิดห้าโมงเย็นค่ะ
มโนมโนเธอทำอะไร
อ่าโอเคจะ
เธอทำอะไร
มันจะปล้นเงินกูกูขอกอง
โอ้โหมีกล่องเยอะด้วยดูดิหนักหน่วงมาก
เออ หนู หนู สอนให้หนูเป็นทีครีเอทีฟที่ดีไม่ได้สอนหนูเป็นโจรลูก
อ่าแต่ว่าพี่นกบอกว่ามีอยู่อย่างหนึ่งคือกระท้อนนี่มีคือฤดูกาลของเขา
ใช่ค่ะมี
จะถึงเมื่อไหร่ฮะ
มีช่วงเดือนอะไรบ้างคะ
มีถึงเดือนกันยาค่ะกันยาตุลาค่ะ
ตุลาป่ะ
ตุลาจบแล้ว
ตุลาเจ๊จะใช่ค่ะ
ไม่มีแล้ว
ใช่ค่ะช้าสุด
โอเค
เนาะ
อืม
อาเจ๊จ๋าฝากร้านหน่อยจ้าโคตรอร่อยเลยเนี่ย
ค่ะ
ฝากร้านเจ๊นกกระท้อนซิ่งด้วยนะคะ ดีใจมากได้มาออกคนที่สอง
อืม
ดีใจมากๆ ดีใจมากๆจริง ๆ ค่ะ อึ้งเหมือนกันตอนที่อ่าที่รายการโทรไป
ค่ะ
แบบภาวนาตลอดว่าอยากมาออกรายการนี้รอบสองเพื่อที่จะเอาทุเรียนมามา
อืม
อ่า
โปรโมทอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อืม
แบบแล้วพอโทรกลับไปแบบดีใจมาก ถึงขนาดบอกอาจารย์หนูอยากออกรายการแฉอาจารย์ทำไง อาจารย์บอกว่าเธอรออีกสามวัน
อาจารย์
วันที่
อาจารย์
ที่ไหนวะ
อาจารย์ไหน
ที่นับถือเหรอ
ใช่ค่ะ
จริงเห
อยู่ไหน
ที่สุรินทร์ค่ะ
รอพี่นก
พระป่ะ
หรอ
เหรอเป็นพระ
พระเป็นพระค่ะ
ฉันรู้ว่ามีเออมีคนเล่าให้ฉันฟังมีพระองค์หนึ่งเออเก่ง
ใช่ค่ะ
เขาบอกรออีกสามวัน
บอกเธอรออีกสามวัน
แล้วก็ติดต่อมาจริง
แล้วเป็นไงแล้วจริงไหม
แล้วแล้วบอกอาจารย์ว่าอาจารย์หนูไม่เชื่ออาจารย์อย่ามาหลอกหนูบอกอาจารย์งี้
อ่าอ่าอ่า
อีมอสติดต่อมาเพราะฉันอยากกิน
อืม
แล้วก็พอวันที่สามปุ๊บก็มีสายโทรไปบอกจำได้ไหมโทรมาจากรายการแฉไอ้นี่ก็จำไม่ได้ค่ะ ใครนึกว่าหลอก นึกว่าโดนหลอก จริง
<laughs>
ๆ เจ๊นึกว่าโดนหลอก
เออมันตกใจนะตกใจไง
เดี๋ยวจะตั้งสติก่อนก็คุยกับเขาจริงเหรอก็สั่นไปหมดเลย
สามวันพอดีเป๊ะ
อุ้ยสามวันจริงๆด้วยเนาะ
สามวันเป๊ะเลยค่ะ อาจารย์บอก
เหรอ
เออ
สามวันรอแบบ
เออนะ
จริงเหรอ
มูต้องมีสตินะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีสติแม่งหมดสตังค์นะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ที่สุดเลย
เนาะ อ้าวติดต่อกันไปนะเจ๊นกกระสอนซิ่งเขามีอยู่สาขาเดียว
ค่ะ
ครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
รับเองตอบเองถ้าเขาไม่ตอบอย่าไปโกรธเขานะ
ก็รอไปก่อนเจ๊นก
รอ
น่ะเห็นไหม
บอกให้รอไปก่อน
หน่อยค่ะ
ไลน์เขาเขายังบดดูดูใช่ไหม
รอ
อ่าฮะ
ไลน์เขานางนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ
เออ
ค่ะ อืม
ไปติดต่อเขากันเองแต่อร่อยจริงชุดละร้อย
ใช่
นะ
ค่ะ
ขอบคุณนะเดี๋ยววันหลังมาเที่ยวกันนะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณ
นกครับ
ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขายดิบขายดีเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไป
อืม
ขอบคุณค่ะคุณหน้า
แล้วนะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ใครมาเยี่ยมเราลูก
ค่ะ
คุณหมิว
ว่าที่สส
ว่าที่สสพรรคก้าวไกล
ค่ะ
อ๋อโอเค
จากดาราคนหนึ่งที่โดนดราม่าจนต้องออกจากช่อง
ครับ
อืม
จนณวันนี้เป็นครั้งแรกที่เขาจะมาออกรายการแฉ
ฮะ
ค่ะ
ในการเป็น
ว่าที่สส
ว่าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อืม
ครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันนะฮะสวัสดีฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับ